Cafeonion ร้านนี้ขนมน่ากินเกินต้าน แล้วก็อยู่แถวแถวโรงแรมค่ะแบบเดินมาจากโรงแรม หน้าร้านไม่มีคิว แต่ก็มีคนเดินเข้าไปเรื่อยๆนะ ข้างในคนเยอะเหมือนกันนะ ไปดูข้างในซิมันเป็นยังไง
มี snow
มีสโนว์ อันนี้อร่อยมากค่ะทุกคน ชูครีมเชสนัท ไม่หวานมาก สำหรับคนไม่ชอบกินหวานนะ โอเคเลย อันนี้ก็อร่อยค่ะ ตรงขาวๆเนี่ยเป็นโยเกิร์ตนะคะ มีครีมชีสโยเกิร์ตบลูเบอร์รี่แยมค่ะ ไม่หวานมากอีกแล้ว อร่อยอร่อยอร่อย ขนมร้านนี้อร่อยค่ะ สั่งมา3อย่างอร่อยทั้ง3อย่างเลย แต่อันที่เป็นแบบเหมือนมีหิมะขาวๆอ่ะ เป็นแป้งน้ำตาลนะคะ มันจะหวานนิดนึง ถ้าคนไม่ชอบกินหวานอาจจะไม่ชอบ หวานกว่าชิ้นอื่น มาดื่มกาแฟของ
อเมริกา
อเมริกานะคะ ชื่อร้าน Blue Bottle นี่ วันนั้นเหมือนเห็นมีที่ตรงไหนนะ อ๋อ เห็นมีที่บุกชอน
ทุกชนก็มี
ใช่ มีที่บุกชอนด้วย แล้วก็มีที่
มีหลายที่
ฮุนไดโซนะคะ ที่เขา
ซันเดย์
ฮุนได
<laughs> คนไทยเรียกว่าฮุนไดใช่
ร้านนี้อยู่ชั้น6ค่ะ
ชั้นห้า
อ้าว ชั้น5 ร้านนี้อยู่ชั้น5นะคะ ที่ห้างฮุนไดค่ะ เดี๋ยวมาลองชิมกาแฟนี่
ลาเต้
ลาเต้ลาเต้ นุ่มมากเลย ฟองนมนุ่มมากละมุน <laughs> อันนี้นะคะ
จิบราลตาร์
อันนี้ขม
ผม
ใช่
รู้สึกมัน double espresso
ใช่ใช่ อันนี้อร่อย หอมหอม เปรี้ยวๆนี่
cold brew
cold brew อร่อยนะ มาลองดื่มกันได้นะคะ Blue Bottle ค่ะ กำลังจะเดินไปที่คาเฟ่ตรงโบสถ์ อยู่แถวแถวโบสถ์ตรงเมียงดงนะคะ ชื่อร้าน Molto อันนี้คือโบสถ์นะคะ โบสถ์ที่เมียงดง ไปค่ะ เดินไปคาเฟ่กันดีกว่า ถ้านั่งจากตรงคาเฟ่เราก็จะมองเห็นวิวโบสถ์ ได้แล้ว
ของฟ้า อันนี้ของคุณ
อืม
อืม
หวาน <laughs>
ปกติเลย ขนมต้องหวาน
ร้านต่อไปเป็นร้านสโคนนะคะ อยู่ในย่านชินซาค่ะ
นี่
อ๋อถึงแล้ว <laughs> ถึงแล้วแบบงง ร้านอยู่หัวมุมตรงนี้เลย ร้านนี้เป็นร้านสโคนนะคะ มีให้เลือกหลายอย่างมาก น่ากินมาก ราคาโอเคนะคะ ไม่ได้แพง
ขมไหม
ไม่ขมมาก มาที่คาเฟ่ต่อไปนะคะ Nudake สาขาชินซาค่ะ เป็นความโชคดีของแหม่มนะคะ เพราะว่า ไม่ต้องต่อคิวนะ วันนี้เดี๋ยวเข้าไปข้างในกันเลยค่ะ ขนมน่ากินทั้งนั้นเลย